สวัสดีครับ ผมพัด Gadget Vader ครับ คลิปนี้ครับ รีวิวหูฟังจากทาง Soundcore by Anker ครับ หลังจากที่ผมเคยพาไปชมบูธ Anker ในงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบห้า เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ รอบนี้เป็นหูฟังแบบที่กำลังได้รับความนิยมในช่วงนี้ครับ เป็นแบบ Open Ear ที่เป็นแบบ Clip-On แบบนี้ครับ นะครับ รุ่นนี้คือ Soundcore C สี่สิบ ไอ นะครับ หลายคนสงสัยครับว่าหูแบบนี้มันจะเสียงดีหรอ มันจะใส่สบายไหม ใส่ออกกำลังกายได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแจ้งราคาก่อนเลยครับ รุ่นนี้ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ ก่อนจะไปดูผมรีวิวครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เราดูหน้าตาแล้วก็สเปคนะครับ หูฟังเนี่ยมีสองสีครับ คือสีดำกับสีทองนะครับ ตัวที่ผมได้มารีวิวเป็นสีดำครับ กล่องสีเทาดำนะครับ ออกแนว gunmetal เท่ดีครับ เทียบขนาดกับกล่องของ AirPods Pro นะครับ ขนาดกว้างยาวใกล้เคียงกันครับ แต่ของ C สี่สิบ ไอ เนี่ยจะหนากว่าประมาณหนึ่งนะครับ ด้านบนกล่องเนี่ยมีโลโก้ Soundcore อยู่ครับ ด้านหน้ามีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะของกล่องชาร์จนะครับ ด้านหลังมีพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จครับ ใต้เคสมีปุ่มรีเซ็ตหูฟังครับ หูฟังอยู่ในกล่องในตำแหน่งที่เหมาะสมกับการหยิบมาใช้งานครับ คือหูขวาอยู่ฝั่งขวา หูซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตู้หูฟังเนี่ยแบ่งเป็นสองด้านครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นลำโพงนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นปุ่มกดนะครับ ที่เป็นปุ่มกดแบบปุ่มจริงๆเลยอ่ะ ตัวนี้เนี่ยมือไม่ลั่นแน่นอนนะครับ ถัดจากปุ่มกดเนี่ยจะเห็นเป็นจุดดำๆตรงนี้ก็คือเป็นไมค์นั่นเองนะครับ แล้วก็มี contact โลหะเอาไว้สำหรับชาร์จกับกล่องชาร์จครับ มีตัวอักษร แอล อาร์ ระบุข้างไว้ด้วยนะครับ ระหว่างหูด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ จะเชื่อมด้วย flexible joint ด้านในเนี่ยเป็นลวดไทเทเนียมกับ ที พี ยู นะครับ ตามสเปคบอกว่าดัดได้ หนึ่งพัน ครั้งครับ เรียกว่าทนทานต่อการใช้งานแน่นอนครับ สเปคครับเขาบอกเป็น Bluetooth ห้าจุดสี่ ครับ Driver เนี่ยเป็นขนาด สิบสองคูณสิบเจ็ด มอมอ คือ Driver แบบทรงวงรีอ่ะ เป็นไทเทเนียม coat ด้วยนะครับ ไมค์มี สอง ตัวครับ with เอ ไอ มีไมค์ข้างหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ไม่มี เอ เอ็น ซี กับ Transparency เพราะว่าเป็นหูแบบ Open อยู่แล้ว Game Mode ตัวนี้ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย Support Multi Point Connection คือสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้ สอง อุปกรณ์นะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ สี่ แบตเตอรี่ก็บอกว่าชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยใช้งานได้ยาวนานถึง เจ็ด ชั่วโมง รวมกล่องชาร์จเป็น ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดแบตหมดเนี่ยสามารถ fast charge สิบ นาที ใช้งานได้ สอง ชั่วโมงครับ น้ำหนัก ห้าจุดแปด กรัมครับ สาธิตการใช้งานนะครับ การสวมใส่เนี่ยให้เราหันหูฟังด้านหน้าออกออกจากตัวเรานะครับ แล้วก็สอดเข้าไปที่ใบหูเราแบบนี้นะครับ หนีบไว้ตรงใบหูแบบนี้ แล้วก็ลองเปิดเพลงดู แล้วก็เลื่อนตำแหน่ง หาจุดที่เป็น sweet spot นะครับ คือฟังแล้วมันจะแบบ เพราะสุดอะส่วนตัวผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือค่อนมาข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเลื่อนตำแหน่งไปเนี่ยเสียงอาจจะไม่ optimize นะครับ เบสจะหายหรือไม่ก็เสียงอาจจะก้องๆอะไรประมาณนี้ครับ การควบคุมนะครับ Play Pause ครับ กดข้างขวาหรือซ้ายก็ได้ หนึ่ง ครั้งครับ ข้ามเพลงไปข้างหน้ากดข้างขวาหรือซ้ายก็ได้ สอง ครั้งนะครับ ถอยเพลงก่อนหน้าไม่มีครับ ตาม default ไม่มีแต่สามารถไปปรับเพิ่มเติมได้ในแอปนะครับ เพิ่มเสียงกดขวาค้างไว้นะครับ ลดเสียงกดข้างซ้ายค้างไว้นั่นเองนะครับ reset หูฟังก็คือเอาหูฟังเนี่ยใส่เข้าไปในกล่อง เปิดฝากล่องไว้ กดปุ่ม reset ด้านใต้เคสนะครับ จนไฟกระพริบเป็นสีแดงก็ reset เรียบร้อยนะครับ หูฟังใช้งานร่วมกับแอปเขาได้ครับ คือแอป Soundcore ครับ มีทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ มันจะมีหลายแท็บครับ แท็บแรกคือแท็บ Device นะครับ คลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะมี Sound Effect หรือ อี คิว นั่นเองนะครับ มีให้เลือกแบบต่างๆ มี สาม ดี Surround Sound ด้วย อันนี้เจ๋งดีนะ เหมือนฟังเพลงในคอนเสิร์ตเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนมี Custom อี คิว ด้วย ปรับแหลม ปรับกลาง ปรับเบสตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ Control เนี่ย เราสามารถ Custom ปุ่มกดได้ครับ กด หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง กดค้างข้างซ้ายข้างขวา จะให้เป็นอะไรก็ไป Custom ได้นะครับ หรือจะ Reset ให้กลับมาเป็นค่าโรงงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มี option ตรงนี้ครับ Dual Connection นะครับ ต้องมาเปิดตรงนี้ก่อน หูฟังจึงสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกัน สอง อุปกรณ์พร้อมกันนะครับ แล้วก็สามารถเลือกอุปกรณ์ที่เราอยากเชื่อมต่อได้ครับ แล้วก็มี option ที่ให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ของหูฟังด้วยครับ แท็บต่อมาครับ แท็บ Discovery ครับ มี sound ผ่อนคลายต่างๆ ให้เราฟังนะครับ แล้วก็สามารถดูสินค้าอื่นๆ เพิ่มเติมจากทาง Soundcore ได้ครับ หัวข้อต่อไปครับ แนวเสียงครับ ปกติเนี่ยจะให้ลองฟังเสียงของตัวหูฟังนะครับ ซึ่งผมจะใช้หูเทพอัดเสียงมาเนี่ย แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Open Ear ผมลองแล้ว อัดหูเทพมาเสียงมันไม่ค่อยเหมือนกับที่เราได้ยินสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันไม่ได้ยัดเข้าไปในในรูหูเทพนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ เสียงเบสเนี่ย ถ้าคุณหาจุดที่พอเหมาะให้เจอนะ เบสจะมาครับ มาแบบพอดีพอดีเรียกว่าดีกว่าที่ผมคิดไว้นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยหูฟังแบบ open เนี่ยมักจะตกม้าตายที่เบสครับ เบสมันมักจะบางมักจะน้อย แต่ตัวนี้ไม่นะ แต่ถึงแม้ว่าเบสจะโอเคเนี่ย แต่มันก็คงจะไปเทียบกับเบสที่ได้จากหู in-ear ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหู in-ear นะมันจุกเข้าไปในรูหูนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นเบสแบบธรรมชาติธรรมชาติ แต่เบสไม่แห้งแน่นอนนะครับ แต่ต้องฟังในที่เงียบด้วยนะ ถ้าฟังในที่ที่ที่เสียงดังอึกทึกเนี่ย เบสก็จะแบบไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นะครับ เสียงกลางนะครับ คือเสียงร้องเสียงกลองเสียงกีตาร์เนี่ยชัดเจน เรียกว่าเป็นหูฟังสำหรับฟังพอดแคสต์เลยก็ว่าได้ หรือว่าเอาไว้ฟังเพลงประเภทอะคูสติกนี่ได้อารมณ์มากครับ เสียงแหลมใสเคลียร์เป็นธรรมชาติ อันนี้เป็นจุดเด่นของหูฟังประเภทนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มิติแยกแยะเสียงดนตรีต่างๆทำได้ดีครับ soundstage โปร่งโล่งเป็นธรรมชาติไม่อึดอัด ตาม character หูฟังแบบ open อยู่แล้วครับ โดยรวมเป็นหูฟังประเภท open ที่เสียงดีครับ สามารถฟังเพลงได้แบบเรื่อยๆชิลๆนะครับ หรือจะฟังเอามันก็ยังโอเคนะ เพราะเบสตัวนี้มันใช้ได้อยู่นะครับ ฟังแบบเพลินๆไปทำงานไป ใครเรียกคุยก็ได้ยินครับ หัวข้อต่อไปครับ latency ครับ ความหน่วงของเสียงเมื่อเทียบกับภาพไปเล่นเกมไปดูหนัง เสียงหน่วงเยอะแค่ไหนนะครับ ผมทดสอบกับ iPhone สิบหก Pro ของผมครับ ทดสอบ สอง แบบหลักๆ คือเอาไปเล่นเกม พับ จี กับไปดู YouTube นะครับ ตัวนี้ไม่มี game mode นะ ผมทดสอบกับเกม พับ จี ได้ latency เฉลี่ยออกมาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ millisecond นะครับ เกณฑ์เนี่ยมันไม่ควรเกิน สามร้อย millisecond นะ อันนี้เกินมาประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนทดสอบกับ YouTube ได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด millisecond นะครับ ปกติแอป YouTube พวกนี้มันก็จะมีการ compensate อยู่แล้ว ค่า latency เลยลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ใช้งานจริงเป็นไงครับ เล่นเกมเนี่ยก็ถ้าไม่มานั่งจับผิดจริงๆจังๆ เล่นไปเพลินๆ ก็ไม่รู้สึกว่า delay นะครับ เล่นได้ ส่วนดู YouTube ก็ไปดูคลิปตีกลองก็ไม่รู้สึก delay เช่นเดียวกันครับ ไปดู Netflix หรือ Disney Plus ก็ไม่ delay ครับ
危険すぎます。
他に方法はない。今すぐひゃくごキロに落としてください。
เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ครับ คือเสียงที่มาจากไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้ครับ Soundcore C สี่สิบ ไอ นะครับ ในที่เงียบครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ ต่อไปไปทดสอบไมค์ในเสียง noise แบบต่างๆกันบ้างครับ noise แรกครับ Street Noise ครับ ริมถนนครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ noise ถัดมาครับ Sky Train ครับ บนรถไฟฟ้าครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ noise ถัดมาครับ Airplane Noise ครับ บนเครื่องบินนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ noise สุดท้ายครับ Shopping Mall ครับ ในห้างสรรพสินค้าครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ มาสรุปผลการทดสอบไมค์เมื่อสักครู่ครับ ในที่เงียบก็คือได้ยินเสียงของผมนะครับ เอ่อ ฟังรู้เรื่องนะฮะว่าสื่อสารพูดว่าอะไรนะครับ แต่เสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ทุ้มนุ่มลึกชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะ เสียงมันจะฟังดูก้องๆประมาณหนึ่งนะ หุ่นยนต์หุ่นยนต์ประมาณหนึ่งนะครับ แต่พอไปเปิด noise แบบต่างๆเนี่ย noise ที่ผมเปิดเนี่ย ความดัง เจ็ดสิบ เดซิเบลทุก noise นะครับ โหเรียกว่าดังมากนะครับ ตัด noise ได้ค่อนข้างโอเคนะ เสียง noise นี่แทบไม่ได้ยินเลยนะครับว่าเราพูดอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะครับ แต่ว่าเสียงพูดของผมก็จะ drop ลงไปอีกประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังฟังสื่อสารรู้เรื่องนะครับ ยังไม่ถึงกับฟังไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นนะครับ ไมค์ตัวนี้เรียกว่าโอเคใช้ได้ครับ รีวิวการใช้งานทั่วไปบ้างครับ การสวมใส่สบายครับ แต่ยังไม่ถึงกับเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยขนาดนั้นนะ ใส่แบบนานๆแบบสักครึ่งวันเนี่ย ก็จะรู้สึกล้าๆหูและอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของใบหูของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่แล้วหลวมเนี่ยเขามี ear clip มาให้นะครับ ก็คือเหมือนเป็นตัวปลอกสวมออกมาให้นะครับ พอสวมแล้วเนี่ยจะเพิ่มความฟิตขึ้นมาอีกนะครับ มีมาให้สองไซส์ครับ ไซส์ M กับไซส์ L นะ ส่วนตัวผมเนี่ยใส่ไซส์ M ก็จะทำให้กระชับมากขึ้นแล้ว เวลาไปออกกำลังกายอะไรเงี้ย ก็ใส่ไปได้นะครับ เอ่อ ลุคตอนใส่เนี่ย ตอนนี้อาจจะใส่แล้วดูแปลกตาไปบ้าง บางทีก็เหมือนใส่ตุ้มหูอันใหญ่ๆอยู่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สวมหูฟังแบบนี้ใส่แว่นไปด้วยได้ครับ เพราะว่าแว่นมันไม่ได้เกี่ยวที่ใบหูนะ มันก็จะไม่กักตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่แมสไปด้วย อันนี้อาจจะยังมีกักๆอยู่ ตอนถอดแมสอาจจะไปเกี่ยวโดนหูฟังได้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตามสเปคก็บอกว่าใช้งานได้ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ผมไปทดสอบใช้งานจริงมาครับ เปิดเพลงดังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทดสอบได้ หก ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที ก็ เจ็ด ชั่วโมงนั่นแหละ ก็เรียกว่าได้ตามสเปคที่เคลมเลยครับ แบตอึดฟังได้ยาวๆเลยครับ สรุปครับ ใครกำลังมองหาหูฟังแบบ Open ไว้ใส่ออกกำลังกาย ไว้ใส่ระหว่างวันนะครับ แล้วก็ว่าอยากได้ Open แบบที่เกี่ยวหูด้วยนะครับ ลองตัวนี้ได้ครับ เป็นแบบ Clip-On นั่นเอง ฟังเพลงไปทำกิจกรรมอื่นๆไปด้วยได้ โดยได้ยินเสียงรอบข้างไปด้วยนะครับ หูฟังสำหรับไว้ฟังเพลงแบบชิลๆ ไว้ฟังพอดแคสต์ เสียงกลางชัดๆ ลองพิจารณาตัวนี้ครับ Soundcore C สี่สิบ ไอ ดูครับ ถ้าสนใจครับ ผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้แล้วที่ใต้คลิปนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคุณชอบสไตล์การรีวิวแบบผมครับ ที่ไปทดสอบใช้งานจริง แล้วก็มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด เอ่อ Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้น ผมมีปุ่ม Super Thanks อยู่แล้วใต้คลิปครับ ไปเลี้ยงกาแฟผมได้นั่นเองครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย